กะเพราหมูกรอบเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้าวันนี้ เมนูตามสั่ง ข้าวกะเพราหมูกรอบ อืม หมูชิ้นโตๆ เลยจ้า มา มากิ๋นด้วยกั๋น อืม ลำเนาะ กะเพราหมูกรอบ คำใหญ่ๆ เลยเจ้า อาจจะบ่กรอบสนั่น แต่ว่ายัง อืม มันกรึบๆ อยู่เจ้า แต่ว่าบ่กรอบกรอบแบบใหม่ๆ แล้วเจ้า ยังมีกรอบเล็กๆ ปนอยู่ เพราะว่าทอดหมูกรอบหลายวันแล้วเนาะ อืม ช่วงนี้ตรุษจีนเขากินไก่กินเป็ด เรากินหมูกรอบ อืม ละเว้นส้มตำสักวันสองวันนะเจ้า อืม อืม ลำแต๊ๆ เจ้า เทศกาลตรุษจีนแบบนี้กะไก่เนาะ เอาไปคั่วเค็มอร่อย ฉีก ฉีกเนื้อไก่ออกมาแห้งๆ แล้ว เอ้ย ฉีก ฉีกเนื้อไก่ออกมาแล้วเราก็ไปคั่ว คั่วใส่น้ำป๋าให้มันกลิ่นหอมน้ำป๋า ให้ออกเค็มๆ หน่อยเนาะ เอามากิ๋นกับข้าวก็ลำดีเจ้า เพราะว่าบางบ้านไหว้เป็ดไหว้ไก่กั๋นหลายตั๋วแล้วกิ๋นบ่หมด ในช่วงเทศกาลแบบเนี้ย ถ้าไก่มันเยอะก็บ่อยากกิ๋น เรามาแปรรูปแบบนี้ก็เก็บได้หลายวันแล้วก็กิ๋นอร่อยดีเนาะ อืม อืม คลิปนี้กิ๋นลำกิ๋นแซ่บก็ต้องขอตั๋วไปก่อนเจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ร่ำรวย ปังๆ กั๋นทุกคนนะเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้มาคอมเมนต์และมารับชม เฮามาคอมเมนต์อู้กั๋นม่วนๆ เนาะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามกั๋นเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับกิ๋นลำกิ๋นแซ่บ ขอบคุณเจ้า